สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำอ่างไม้ดาหลารุ่นใหม่นะครับ รุ่นนี้ของเราชื่อว่ารุ่น Cozy นะครับ ดีไซน์ออกมาใหม่สำหรับเอาใจสำหรับ สายแช่เต็มตัวนะครับผม สำหรับรุ่นนี้ทางเราปรับความกว้างสูงเพิ่ม เพื่อให้การแช่ของคุณสบายยิ่งขึ้น ตัวอ่างผลิตจากไม้แอคาเซีย เป็นไม้เนื้อแข็ง ผ่านการอบแห้งฆ่าเชื้อในอุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วเคลือบกันซึมตัวเนื้อไม้อย่างดี แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างอ่างกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดเล็กสุดของเรานะครับ ในรุ่นนี้เป็นขนาดความยาวที่ 90 เซนนะครับ กว้าง 60 เซนนะครับ สูง 60 เซน ตัวนี้เห็นไหมครับ ขนาดผมสูง 175 แช่ได้สบายเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูขนาดที่เหมาะสำหรับคน 175 แล้วเหยียดขาได้สบายนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ 1.3 เมตรนะครับ ผมสูง 175 เหยียดสบายเหลือๆนะครับ พื้นที่ สำหรับคนที่มีพื้นที่เหลือๆนะครับ แนะนำเป็นไซส์ 1.5 ขึ้นไปจะแช่ได้ 2 คนนะครับ แต่ตอนนี้เราจะมาแนะนำตัว 1.8 ขนาดใหญ่สุดนะครับ สามารถแช่ได้สบายลงได้ 2 คนเลยนะครับ ลงให้ดูเลยนะครับ นายแบบนางแบบสูง 175 นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่างไม้ดารารุ่นใหม่ของเรานะครับ รุ่นใหม่ไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อทางเราได้ช่องทางที่ขึ้นนี้เลยนะครับ ทั้งทาง Line ID และเบอร์โทรนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ